สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสาธิตอาหารเสริมวิตามินซีไบโอซีพัดของนิวทริไลท์ไบแอมเวนะครับอ่าเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมจะให้แก้วเนี่ยแทนร่างกายของคนผมก็จะเติมน้ําลงไปแทนของเหลวที่อยู่ในร่างกายของคนนะครับอ่าค่อยๆเติมครับแล้วก็ผมก็จะใช้สีแดงสีสมอาหารเนี่ยแทนสีของเลือดนะครับเพื่อให้สมจริงครับผมเติมสีแดงลงไปจากนั้นผมก็จะใช้ข้าวสารนะครับ แทนเซล์ลที่อยู่ในร่างกายมนุษย์นะครับผมก็จะเติมเข้าวสารลงไปในแก้วครับจะเปรียบเทียบว่าเมื่อเซล์ลของเราเป็นเซล์ลที่สะอาดยังไม่ถูกสารอนุมูลอิสระทําลายก็จะให้เซล์ลที่เป็นสีแดงเป็นเซล์ลที่สะอาดนะครับแล้วผมจะตักให้ดูนะครับคนๆก่อนนะครับเห็นไหมครับว่าเข้าสารเป็นสีแดงคือเซลลแทนเซลลที่สะอาดนะครับ จากนั้นเราใช้ชีวิตประจําวันนะครับเราก็ต้องเจออนุมูลอิสระทําลายจากสภาวะอากาศแสงแดดแล้วก็อาหารการกินนะครับใช้ทิงเจอเอไวดีนแทนอนุมูลอิสระนะครับอนุมูลอิสระก็จะเข้าสู่ร่างกายไปทําร้ายร่างกายเราดูนะครับเห็นครับว่าเมื่ออนุูลอิสระเข้าไปทางทำลายร่างกายของเราร่างกายของเราหรือเซลล์ของเราจะค่อยๆเริ่มดํานะครับนี่หมายความว่าเริ่มถูกทําลายแล้วนะครับ เติมลงไปอีกครับแล้วผมจะดูจากโคนนะครับโคนก่อนมารอดูเซลล์นะครับว่าเซลลจะเป็นสีอะไรนะครับอ่ามาดูนะครับเมื่อเซลลถูกทาลายปุ๊บเห็นไหมครับเซลเราจะเป็นสีดํอ่าดำมากด้วยนะครับแล้วคราวนี้ผมจะดูแลด้วยการใช้ไบโอซีพัทนะครับซึ่งผมบดมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปเลยใส่ลงไปก่อนนะครับ นะคตอนนี้ผมจะค่อยๆคนนะครับค่อยๆคนให้อดูนะครับเลือดค่อยดูเลือดนะครับจากสีดำค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วครับครับค่อยๆคล้ายๆกับว่าต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับมาดูเซลลนะครับเซลล์เมื่อถูกอนุมูลอิสระทำลายแล้วถูกแล้วเรามาใช้ไบโอซิพัทในการดูแลนะครับมาดูกันครับว่าเซลล์เราจะเป็นยังไง เซลล์เราก็จะกลับมาเป็นสีแดงเหมือนเดิมนั่นหมายความว่าเซลล์ของเราถูกไบโอซิพัสดูแลดีท็อกออกไปครับอนุมูลอิสระก็หายไปนะครับแต่ชีวิตประจาวันของเราก็ต้องเจออนุมูลอิสระเป็นประจําทุกวันนะครับผมก็จะใส่อนุมูลอิสระลงไปเพิ่มนะครับเป็นเห็นไหมครับว่าอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายปุ๊บมันก็จะทําลายร่างกายครับแต่ร่างกายเรามีภูมิต้านทาน ที่เกิดจากไบโอซิพัตนะครับเห็นไหมครับว่าอนุมูลอิสระไม่สามารถทําอะไรเราได้เลยชั่วโมงที่1นึ่ผ่านไปละชั่วโมงที่2ที่3แล้วก็ถูกทําลายอีกนะครับเห็นไหมครับก็ไม่สามารถทําอะไรเราได้เลยจนครบ8ชั่วโมงนะครับมันไม่สามารถทําอะไรเราได้เลยนะครับมาดูครับมาดูเซลล์นะครับว่าเซลล์จะเป็นแบบไหนผมตักเซลขึ้นมาให้ดูก่อนนี่ก็ยังสีแดงอยู่เหมือนเดิม บรุสิบา้าของเรานะครับปกป้องยาวนานถึง8ชั่วโมงนะครับ1เม็ดตก15บาทนะครับปกป้องยาวนาน8ชั่วโมงก็ตกชั่วโมงละ2บาทเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากครับในการดูแลตัวเองชั่วโมงละ2บาทนะครับประโยชน์ของวิตามินซีก็มีต่อต้านอนุมูลอิสระเสริมสร้างภูมิต้านทานแข็งแรงครับต่อต้านการเป็นหวัดง่ายแล้วก็ลดอาการโรคเลื้อรลังเป็นส่วนช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็น่ากินน่าใช้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้สวัสดีครับ